เอากระดาษรองพื้นออกไปแล้วนะ เพราะว่ามันมีอื้อเขาเยอะนะครับ อันนี้ก็จะมาป้อนอาหารเขากันนะ มา น้อง Belle เมื่อกี้พี่อาดินเขากินไปแล้ว มาน้อง Belle บ้าง มา อุ้ย ใช่ไหม ยังนับไม่โดน มาเมื่อกี้พี่อาดินเขากินไปแล้ว แต่น้อง Belle บ้าง หนึ่งตัว สองตัว โอ้ย นี่ขนาดไม่ได้เอาแบบงองอมานะ นี่ forceps แบบตรงนี้เนี่ย <laughs> ถ้าเป็นแบบงอนี่คงจะกระแทกปาก <laughs> เจ็บหน้าดูนี่ต้องมาตะกาศอย่างเงี้ย ไม่ต้องรีบ แล้วทำไมเขาต้องชอบมากัดตรงที่เป็น forceps นะ ไอ้ตรงตัวแมลงเยอะๆก็ไม่ยอมมากัดมาอ้อมมากัดตรง forceps อยู่ได้นะ อ่ะป้อนไปเรื่อยๆนะ กินไป เนี่ย ตรงนี้มีตั้งที่ตั้งเยอะไม่กัดมากัดตรง forceps อ่ะเนาะ ทำไมอยู่มุมแคบนี่ล่ะ ออกมานี่เลย ออกมา ทำไมมาอยู่มุมแคบ กล้องถ่ายลำบากเนี่ย มา โอ้ อยู่สมุมแคบเลย กล้องก็ไม่โฟกัสอีก มัมมัมมัม ป้อนไปเรื่อยๆเลยเขากินได้นะ ในช่วงนี้อากาศเริ่มร้อนแล้วนะครับ มันก็จะย่อยเร็วขึ้นนะ พอย่อยเร็วขึ้นเขาก็ต้องกินบ่อยขึ้นนะครับ จริงๆก็ไม่ได้บ่อยขึ้นหรอก ผมก็ให้เขากินแบบว่า วันเว้น2วันเหมือนเดิมแหละ แต่ว่า เขาก็จะย่อยเร็วไง เห็นไหมสังเกตดูตัวเขา ตัวเขาจะไม่ขุ่นขาวเหมือนเมื่อวานนะ ใครไปดูคลิปเมื่อวานนี้ได้นะครับ ถ้าผมไม่ลืมผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านบนนะ เนี่ยตัวเขาสดใสขึ้นเยอะเลย ไม่เหมือนเมื่อวาน อ้อมมาแล้ว อ้อม อ้อม เพราะว่าเมื่อวานนี้เขากำลังจะลอกคราบไง ผมก็เลยทำที่อยู่เขาให้มันแบบว่านะครับ ชื้นๆนะครับ ใส่ทิชชู่ไปเพิ่มหน่อยแล้วก็ พรมน้ำให้มันชื้นๆนะ เขาจะได้แบบว่า จะได้ลอกคราบได้ง่ายขึ้นนะ เห็นไหม สดใสขึ้นเยอะเลยนะตัวเขาอะ เมื่อวานเนี่ยโหสีขุ่นเลยนะ ก็ที่ตาเขาก็ไม่มีคราบอะไรติดนะ แต่ว่าเขาลอกคราบแบบสมบูรณ์นะครับ ลอกคราบได้สมบูรณ์แบบนะครับ สบาย สบายใจเลยนะครับ โอเค อีกตัวเดียวนะครับ สุดท้ายแล้วตัวเดียว ที่เหลือก็จะให้พี่จัสมินเขากินแล้วนะ จัสมินเป็น เอาอิ่มแล้ว ตัวนี้ อ้าว เนี่ยแค่นี้จัสมินพอไหมเดี๋ยวนับก่อน1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มัน11ตัวงั้นเดี๋ยวให้ Belle กินตัวหนึ่งแล้วกัน แล้วจัสมินก็10ตัว กินหน่อยนะ Belle สุดท้ายแล้วอันนี้เอาของจัสมินมาให้กินนะ งับหน่อยเลย อย่าบอกนะว่าเมินแล้ว มัมให้กินมัมให้หน่อย ตัวเดียวตัวเดียว พอแล้วสบายใจแล้วที่เหลือก็ให้เดี๋ยวขอน้ำหน่อยนะ ที่เหลือก็ให้พี่จัสมินกินได้เลยครับน้อง Belle ก็ขอลาแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมก็จะทำความสะอาดกล่องเขานะครับแล้วก็ เปลี่ยนน้ำนะครับเปลี่ยนผ้าเปลี่ยนที่รองกระดาษให้เขานะครับ โอเคสวัสดีครับ